สวัสดีค่ะครูกุ้งนะคะ วันนี้เดี๋ยว
ว่าเอาเก็บไว้ได้กะ
ครูจะมา ฟ้อนเพลงพระเจ้าตากสินมหาราช
เออเดี๋ยวไปเถอะ
เพื่อให้ญาติธรรมนำไปแกะฟ้อนถวายนะคะเนาะ
ขายฮื้อเนี่ยซื้อฮื้อเนี่ย
ค่ะ
กรุงศรีอยุธยาในครานั้น ขับขันถูกตีแตกแหลกสลาย พระยาตากหากตัวกูอยู่ก็ตาย ชวนสหายตีฝ่าผ่ากลาง วง ด้วยแน่วแน่แก้แค้นแสนเจ็บช้ำ พม่าทำกับไทย ไม่ลืมลง จะต่อสู้กู้ชาติไทยให้ยืนยง เจตจำนงตั้งสัจจะ ปณิธาน ประวัติศาสตร์ชาติไทยได้จานจารึก เมื่อครั้งข้าศึกพม่าเข้ามารุกราน โหดร้ายเหลือดี โจมตีอัคคีเผาพลานชาวเมืองชาวบ้าน ต่อต้านหลังเลือดรินไหล พระยาตากฝากลายชาติชายนักรบ ไม่ยอมสยบ ตีฝ่าพวกมาคู่ใจ รวบรวมพวกพ้องซ่องสุมหาทางแก้ไข วางแผนขับไล่ ทัพไทยสู้ตายทุกคน พระยาตากสินเคลื่อนทัพจากถิ่นเมืองจันทร์ แล้วมาตั้งมั่น ตั้งฐานอยู่ที่กรุงธน ยกทัพโยธาเข็นฆ่าพม่าปีปน ปราบดาภิเษกเลิศล้นพระเจ้ากรุงธนบุรี ประวัติศาสตร์เขียนไว้ให้ไทยสำนึก ทะทรงสู้ศึกปลุกใจให้สามัคคี พระเจ้าตากสินมหาราชปิ่นธานี ขอสดุดี วีระกษัตริย์ชาติไทย
ค่ะยังไงก็นำไป แกะกันหรือว่าดัดแปลงปรับเปลี่ยนได้นะคะเนาะ
กินเนี้ย